ทำเอาโซเชียลแทบแตกเมื่อล่าสุดคุณแม่สุดแซ่บอย่างเป้ยปานวาดปล่อยคลิปหวานๆลงบนโซเชียลส่วนตัวบรรยากาศในคลิปนั้นเต็มไปด้วยฟีลคู่รักไม่ว่าจะเป็นมุมกล้องแคปชั่นหรือโมเมนต์ใกล้ชิดกับชายหนุ่มปริศนาทำเอาแฟนคลับคอมเมนต์รัวๆว่าหรือว่าแม่กำลังเปิดตัวแฟนใหม่กันแน่ หลายคนสงสัยกันใหญ่ว่าผู้ชายที่อยู่เคียงข้างแม่เป้ยคือใครเพราะดูสนิทและรู้ใจกันมากถึงขั้นที่บางคอมเมนต์ฟันธงไปแล้วว่านี่คือรักครั้งใหม่ของแม่แน่ๆแต่จู่ๆความจริงก็เฉลยออกมาแบบหักมุมจนทุกคนอมยิ้มเพราะชายหนุ่มในคลิปก็คือหมอเมฆหรือ Dr.Mek จากคลินิกชื่อดังที่เป็นคุณหมอผิวหนังระดับท็อปของวงการและยังเป็นเพื่อนสนิทของเป้ยมาอย่างยาวนาน ที่สำคัญหมอเมฆไม่ได้โสดเพราะมีทั้งภรรยาและลูกแล้วเรียกว่าเป็นมิตรภาพที่น่ารักและใกล้ชิดแบบไม่มีอะไรเกินเลยแค่ถ่ายคลิปด้วยกันแบบอบอุ่นอบอุ่นแต่ก็ทำเอาคนดูใจบางกันทั้งโซเชียล สำหรับเป้ยปานวาดแม้จะเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วแต่บอกเลยว่าความสวยยังแปะไม่มีเปลี่ยนทั้งรูปร่างหน้าตาและผิวพรรณที่ดูเด็กอยู่ตลอดเวลาจนใครเห็นก็อดสงสัยไม่ได้ว่าเธอมีเคล็ดลับอะไรถึงยังสวยสะพรั่งขนาดนี้ แม้คลิปนี้จะไม่ได้เปิดตัวแฟนใหม่อย่างที่หลายคนคาดไว้แต่ก็ทำให้เห็นว่าผู้หญิงที่ดูแลตัวเองดีมีเสน่ห์และรอยยิ้มที่สดใสแบบเป้ยปานวาดก็ยังเป็นที่จับตามองของแฟนๆอยู่เสมอแล้วถ้าวันไหนแม่มีรักใหม่จริงๆขึ้นมาบอกเลยว่าทั้งประเทศต้องพร้อมใจกันยินดีแน่นอน